ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วคงจะลุ้นกันนะครับว่าผ่านไม่ผ่านกับที่ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์
ใช่แล้วครับ
มาลุยเลยครับว่า Cinebench เราไปผ่านไม่ผ่านไปถึงไม่ถึง พร้อมครับ
ไปเลยครับ ลุ้นกันนะครับ ลุ้นกันครับ ตอนนี้ยังไม่นิ่งนะครับ ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่ มาแล้วครับ ยังไม่ผ่านนะครับ
ไม่ผ่านนะครับห้าจุดหนึ่ง
หนึ่งสองสี่ นะครับ มีโค้ดขึ้นมา ตรงนี้พอประเมินได้อยู่นะครับ จากคัมภีร์นะใช่ครับ
เจอบ่อยใช่ไหมฮะ
ก็มาจากหลักๆเลยครับ ก็คือยังเป็นส่วนของไฟเลี้ยง ซี พี ยู
ไม่พอ
ครับผม หรืออาจจะเป็นไฟเลี้ยง ซี พี ยู North Bridge
อ๋อมัน
นะครับ
มันมี North Bridge มี South Bridge ด้วย
ใช่ครับ มันมีอยู่ข้างในนะครับ ตรงที่พี่ปูเคยถามเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูเราเข้ามา
อ๋อใช่คือในซี
นี่ครับ
พี ยู จะมี South Bridge อยู่
ใช่ครับ จะมี North Bridge อยู่
เออ North Bridge ไม่ใช่ South Bridge อ่า
ใช่ครับ
ขออภัยนะฮะ
ที่มันมีเนี่ยครับ ซี พี ยู ทับ North Bridge เนี่ยนะครับ ให้กล้องได้ดูด้วย
ครับ
นะครับ ซี พี ยู ทับ North Bridge นะ ครับ
North Bridge อ๋อ นี่มันตั้งเป็น auto
เพราะเรายังปล่อย auto อยู่ยังน้อยมาก
อ๋อมัน หนึ่งจุดสอง
ใช่ครับ
มันอาจจะ เพราะมันอยู่ใน ซี พี ยู มันก็ต้องเลี้ยงแบบ
ต้องเลี้ยงด้วย เพราะว่าซี
ต้องเฉลี่ย
พี ยูทำงานสูงมาก
มันมันต้องเฉลี่ยใกล้เคียงกันไหม
ส่วนนี้ไม่ไม่จำเป็นครับ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าซี
อ๋อ เราเราก็
พี ยู บางตัวอาจจะใช้สูง บางตัวอาจจะใช้น้อย
อ๋อ
บอกบอกไม่ได้นะครับ
เราก็สามารถที่จะปรับเพิ่ม อันนี้ควรควรจะปรับประมาณเท่าไหร่
ปรับเพิ่มได้เหมือนกัน ถ้าเกิดเรายังใช้แรมไม่สูงมาก เพราะว่ามันค่อนข้างผูกกับแรมนะครับ ก็คือมันเป็นตัว controller แรม
อ๋อ
ก็อาจจะไม่ต้องปรับสูงมากนะครับ แต่บางครั้งในการเล่น Extreme อาจจะสูงกว่าไฟ ซี พี ยู ด้วยซ้ำนะครับ บางทีอาจจะกระโดดไปถึง หนึ่งจุดหก
อ๋อ ในบางครั้งเหรอฮะ
ครับผมขอลองที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ สังเกตนะครับเป็นบอร์ดของ ASUS นะครับ ถ้าเกิดยังเป็นสีดำยังถือว่าอยู่ใน range ที่ปลอดภัยนะครับ ถ้า หนึ่งจุดห้า
อ๋อ ถ้าขึ้นแดง
เห็นว่าสีแดง แต่ว่าอยู่ใน
อ
range ที่ไม่ควรต้องมีการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับ
ื ม
หรือถ้าเกิด หนึ่งจุดสี่ เหลืองๆ เห็นไหมครับ
มันเหมือนเหมือนเตือน
เริ่มต้องระวังแล้ว
เตือน มันเหมือนค่า บี ยู อะไรต่างๆ มันจะมีคือที่ คือมันไม่ ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ อ๋อ ถ้าดำนี่คือยัง ยังปลอดภัยอยู่
ใช่ครับ ส่วนไฟไฟเลี้ยง ซี พี ยู เดี๋ยวผมเผื่อไว้เลยแล้วกันนะครับ
ฮะ
เราจะได้ออกแบบรวดรัด เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพื้นฐานก็แนะนำกันมาพอสมควรตรงนี้นะครับ
ครับ
พอจะเข้าใจกันแล้ว
อันนี้เราเราทำให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะฮะ
นะครับ
หนึ่งจุดห้าห้า
ห้าห้าเผื่อไปเลยนะครับ
เผื่อไปเลยนะฮะ
ส่วนไฟเลี้ยง วี ดี ดี เอ ยังปล่อย auto ไว้ได้อยู่นะครับส่วนที่เหลือยังสามารถพอที่จะ
ครับ
auto ได้นะครับ แล้วก็กลับมาที่เกี่ยวกับเรื่อง load line สักนิดนึง
ฮะ
นะครับ
อันนี้ควรจะเป็น
ผมมาปรับ load line มาเป็นตัวสูงสุดเป็น Extreme
Extreme นะครับ
อันนี้ผมขอใช้ Ultra เหมือนเดิมครับ เพราะว่าถ้า Extreme แล้วมันจะ over เกินไป
อ๋อจะจะร้อนเกินไปนะฮะ
ก็จะร้อนเปล่าๆไงครับ ครับ
แล้วก็แค่มาปรับแค่ North Bridge เท่านั้นเองนะฮะ
ครับ
ปรับ North Bridge
เสร็จ แล้วจากนั้นผมจะมาเปลี่ยนขอยุ่งกับ ซี พี ยู Voltage Frequency นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ชุดภาคจ่ายไฟนะครับว่ามีความถี่เท่าไหร่ถ้าเกิดความถี่ยิ่งสูง แสดงว่าในการเหมือนที่เราได้พูดไปในส่วนของ load line
ฮะ
เวลาจ่ายไฟมันจะมาในรูปของความถี่ของคาบนาฬิกาใช่ไหมครับในหนึ่งคาบนาฬิกาถ้าความถี่ยิ่งเยอะก็เหมือนว่ายิ่งละเอียดในการจ่ายไฟ
ครับ
นะครับผมขอใช้ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบในส่วนนี้จะต้องเป็นประสบการณ์ที่เคยเล่นอะไรอย่างนี้
อ๋อนี่มามาจากประสบการณ์ที่เคยเล่น
นะครับ ครับ
ว่าเราควรจะเติมสิ่งไหนไปนะฮะ
ซึ่งมันไม่สามารถบอก fix ตายตัวได้เพราะว่า ซี พี ยู แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ
อ้าว
อ่ะลองดูนะครับถึง Windows คิดว่าถึงแน่นอนเพราะว่าเราถึงมาสองรอบแล้ว
Windows ถึงถึงแน่แต่นี้คือที่เมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่เราปรับเปลี่ยนไปนะครับ
นะครับ ครับ
ก็มีเพิ่ม
ไฟ ซี พี ยู not bit
เพิ่มไฟ North Bridge เข้าไปนะครับแล้วก็ปรับค่าของ
ครับ load line ใน ส่วนของ
load line load line เป็น Ultra High นะครับ
ครับ
เป็น Ultra High จากเมื่อเมื่อสักครู่นี้มันเป็นเป็น
ก่อนก่อนรอบแรกที่เป็น high
ก่อนก่อนนั้นเป็น High เป็น Ultra High คือตัวนี้เป็น
นะครับ
Ultra High ทั้งคู่ทั้งของ ซี พี ยู แล้วก็
เอ่อซี พี ยู not bit
not ซี พี ยู North Bridge นะครับผมว่ามันน่ามันน่าจะไปได้น่าจะไปไหวนะครับเพราะว่าเราก็เพิ่มไปแล้วใช่ไหมแรงดันไฟเพิ่มไปแล้ว
มาแล้วนะครับเราจ่ายไฟเมื่อกี้ หนึ่งจุดห้าห้า แต่จ่ายจริงที่
หนึ่งจุดห้าห้า
หนึ่งจุดห้าสี่แปด
แล้วใน ซี พี ยู ซี เขาไม่มีไฟ North Bridge Show ใช่ไหมฮะ
ไฟ North Bridge เราต้องดูด้วยโปรแกรม Turbo V
อ๋อ Turbo V
นี่ครับสามารถดูได้จะมีมอนิเตอร์อยู่นะครับเซนเซอร์
อ๋อ ครับดูได้จากซอฟต์แวร์นะครับ
นี่นะครับก็คือจะมีนะครับนี่ครับ ซี พี ยู ทับ North Bridge เมื่อกี้เราเซตไป หนึ่งจุดสามห้า จ่าย over เห็นไหมครับ
อ๋อหนึ่งจุดสามหก
หนึ่งจุดสามหก
เอาละลุยเลยดีกว่าฮะ
มาที่ Cinebench นะครับ
Cinebench นะครับ
จากนั้นก็ขอดู Task Manager นะครับว่าทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา ลุยกันเลยครับ ห้าจุดหนึ่ง ทั้ง แปด คอ ติดตามชมกันนะครับ
อย่านะ
ยังไม่ได้ครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ
อันนี้เราจะต้องไป
ตอนนี้อาจจะเป็นปัญหามาจากเรื่องของความเย็นไม่พอแล้วก็เป็นได้นะครับ
อุณหภูมิ
ใช่ครับ อุณหภูมิของ ซี พี ยู บางทีเราอาจจะไม่สามารถเลี้ยงได้ต่ำกว่านี้นะครับ
คือในกรณีคือถ้าอยากจะไปให้ไกลกว่านี้คือก็จะเป็น
ส่วนหนึ่ง
แอล เอ็น
ใช่ครับ แอล เอ็น หรือว่าต้องห้องเย็นกว่านี้มากๆอะไรอย่างนี้นะครับ
อาจจะไปได้ อ๋อ
หรือไม่ก็บางทีนะครับ
มีทางไหนแก้อีกไหม
บางทีถ้าเรา เรายังเพิ่มไฟมากๆไปกว่านี้แล้วยังไม่ได้ แสดงว่ามันไม่ใช่ตรงนี้ นี่คือวิธีมองนะครับ
แก้ไม่ถูกจุดกำไม่ถูกที่คันนะครับ
ครับ ใช่ครับ มันก็ยังช่วยไม่ได้ใช่ไหมครับ
มันจะมีปรับแต่งตรงไหนได้อีกครับ
ปรับแต่งที่ไหนได้อีกใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าต้องแมนนวลเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ปิดส่วนที่เราไม่ใช้มากมาย
ฮะ
ใช่ไหมครับ
อย่างเช่นอ่ะเราควรจะปิดอ่ะผมอยากให้มันผ่านเนี่ย
อยากให้มันผ่านใช่ไหมครับ
เราต้องปิดอะไรบ้าง ฮะ
ก็ต้องเข้ามาที่เมนู Advanced เหมือนกับครั้งแรกที่เราเคยนำเสนอไปนะครับว่าอะไรที่ไม่ใช้อะไรที่ไม่กินก็เขี่ยออกข้างจาน
ครับ อ่าฮะ
นะครับ ก็จะมี North Bridge เรามาเช็คดูนะครับ
Memory Config
อันนี้ไม่ใช้นะครับ
ไม่ใช้ South Bridge
South Bridge South Bridge เอช
อ่ะ
พี ที ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้อันนี้ต้องใช้ ยู เอส บี ซี พี ยู Core อุปกรณ์ on board ก็ปิดหมดแล้วนะครับ
ก็ปิดหมดแล้วนะฮะ
ขอเช็คอุณหภูมินะครับ สามสิบสาม องศา C น่าจะได้อยู่นะครับ
มันต้องประมาณเท่าไหร่มันถึงจะอันตรายฮะองศาอุณหภูมิของ ซี พี ยู เนี่ยฮะ
ขึ้นอยู่กับ ซี พี ยู แต่ละตัวครับ โดยประมาณถ้าเกิดเอากันถ้ามองจากซอฟต์แวร์ใน Windows
ครับ
แน่นอนว่าไม่ควรเกินสัก เจ็ดสิบห้า หรือ แปดสิบ
อ๋อนี่สามสามยังสบายสบาย
ครับผม
เหลือๆฮะเหลือๆครับคุณผู้ชม
ขอแก้ปัญหานะครับ เราลองมาแก้ปัญหากันดูนะครับ Over Current สามร้อยห้าสิบ โอเค
เราจะมาแก้ที่
เดี๋ยวนะครับ ยังมีไฟส่วนต่างๆค่อนข้างมากนะครับ
ตัวปรับแต่งรู้สึกว่าค่อนข้างเยอะมากนะฮะ
Bit not bit voltage switching นะครับ Bit เอช ที วี เอช ที
Not bit voltage อ๋อ South bit คือเราเพิ่มเกือบแรงดันไฟผมเห็นแล้วว่าหลายตัวมากครับ
นะครับ over current not bit voltage frequency วี ดี ดี อาร์ วี ดี ดี เอ voltage voltage นะครับ หนึ่งจุดห้าสี่แปด ที่ ห้าจุดหนึ่ง โอเคครับ ลองดูกันครับ
ลองดูฮะเมื่อสักครู่นี้ปรับแต่งอะไรบ้างนะครับ
ปรับแต่งหลายจุด ซึ่งมัน
มัน
อธิบายค่อนข้างยาก
มันต้องค่อยๆลอง
ใช่ครับ ตรงนี้หลายๆอย่างมันต้องค่อยๆลอง
เพราะที่ ที่ผมเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเป็นเพิ่ม voltage ของ not not เอ่อ not bit
Not bit นะ ครับ
not bit ก็มีมีอีกเอ่อมี
แล้วก็มี
เห็นมี
พี ซี เอช ตัวชิปเป็นชิป South Bridge
อ่าฮะ
เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าทำไมถึงเราต้องเพิ่มไฟให้ South Bridge ด้วย
เพราะว่า
เมื่อ ซี พี ยู ทำงานเร็วขึ้น ข้อมูลที่เรียกมาจากฮาร์ดดิสก์หรือเชื่อมต่ออื่นๆ ก็จะโดนก็จะทำงานด้วยความเร็วสูง
ทำงานหนักคือมันก็ต้องการไฟเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ มากขึ้นนะครับ
อ๋อ
เอาละครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ ห้าจุดหนึ่ง
คือเข้า Windows ได้นะครับแต่ว่าพอประมวลผลหนักๆแล้วไม่ไปไม่ถึงนะครับไปไม่ถึงตอนนี้เราปรับอยากเห็น AMD คือเกินห้ากิก
เดี๋ยวขอไฟที่ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ เพราะว่าเราปรับไปที่ หนึ่งจุดห้าห้า แต่ไม่ถึง
ฮะ
เราก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์เพิ่มได้นะครับ
อ๋อเพราะเมื่อกี้เราเราเราปรับไปเราก็ต้องเพิ่มเผื่อเฉลี่ยประมาณเอ่อ
ลองดูนะครับ
ศูนย์จุดสองถึงสาม ทศนิยม ปรับแรงดันไฟคุณจะปรับ
ครับ ใช่ครับ
ปรับประมาณนี้คือเผื่อเขาไว้ใช่ไหมฮะ
สักนิดหนึ่งลองดูนะครับ
ครับ
ก็ลองดูครับตอนนี้ไฟกระโดดไปที่ หนึ่งจุดห้าหก จะผ่านไม่ผ่านนะครับ
ถ้าไม่ผ่านเนี่ยเราไปไปเปลี่ยนที่ค่าที่เป็น Extreme จากเอ่อ Ultra High เป็น Extreme Load Line
โหลดไลน์ ก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ผ่านจุดนี้จริงๆบางทีแล้วอาจจะเพิ่มไฟไปจนถึง หนึ่งจุดหก มันก็ยังไม่ผ่านแสดงว่าก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ๋อเพิ่มเพิ่มไฟก่อนอ๋อก็คือไปไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
นะครับ อาจจะหมดของเขาจริงๆ
อื
นะครับ
ม
ก็ลองดูเลยนะครับ
ลองดูเลยฮะ มาลุ้นกันครับคุณผู้ชม นี่เราปรับค่าหลายจุดมากครับ เพื่อให้เขาไปถึงครับ ตังค์เขาไม่พอนะครับยังไม่พอ
ก็ยังไม่ได้ นะครับ หนึ่ง สอง สี่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหามาจากเรื่องความร้อนแล้วล่ะครับ เพราะว่าเราเพิ่มไฟค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ลักษณะนี้คือ ไม่ไหวแล้ว
ครับ
แล้ว คือเต็มเต็มที่คือที่ ที่คุณซอนคิดว่าตอนนี้มันน่าจะ จะได้เท่านี้ใช่ไหม ซี พี ยู ตัวนี้
น่าจะประมาณนี้นะครับ
น่าจะประมาณนี้
ประมาณนี้ครับหรือลองดูก็ได้นะครับเพราะว่าระบบระบายความร้อนเราค่อนข้าง โอเคนะครับ
ฮะ
ค่อนข้างมีประสิทธิภาพตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ อลองดูไฟแบบเวอร์ๆนะครับลองดูบางคนอาจจะแบบ หนึ่งจุดหก จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับค่อนข้างอันตราย
ครับ อันตรายนะฮะ
นะครับ
ลองดูฮะ
ถ้าเกิดมันผ่านขึ้นมาแสดงว่าถ้าเกิดเราสามารถควบคุมอุณหภูมิให้เย็นได้กว่านี้ต่ำกว่านี้เราก็จะสามารถใช้ไฟเลี้ยงที่ต่ำกว่านี้ได้
มันก็ได้ อืม
นะครับ
คือถ้าเป็น แอล เอ็น เนี่ยเราก็
แอล เอ็นโอ้
คือ
แอล เอ็น นี่ถ้าเกิดไฟขนาดนี้นะอาจจะได้เห็นเจ็ดจิก กันง่ายๆเลยนะครับ
แบบ หนึ่งจุดหก เนี่ยนะ
ใช่ครับกับ แอล เอ็น ทู เพราะว่า
อ๋อ
แอล เอ็น ทู ติดลบมากถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดองศา C นะครับ
ในอนาคตเดี๋ยวเราจะมีการแบบ Overclock แบบใช้ แอล เอ็น นะครับ เป็น Liquid Nitrogen นะครับ ไนโตรเจนเหลวนะฮะ
ลองมาดูกันครับตอนนี้ไฟเลี้ยง หนึ่งจุดหก แล้วนะครับ หนึ่งจุดหกศูนย์แปด
เขาอาจจะขึ้นแรงดันเป็นเป็นห้า ห้าปลายปลายนะครับ หนึ่งจุดห้า ปลายปลาย
ครับ หนึ่งจุดห้า ปลายๆนะครับ
ครับ
ลองดูเลยนะครับ
ลุยเลยฮะ
มาอยู่ครับ ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับขณะว่าเราเพิ่มไฟมาเท่าไหร่แล้วนะครับ
อันนี้แสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับแรงดันไฟแล้ว ผมว่าอุณหภูมิเราเราคุมไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กรณีคือว่าเขาไปได้แค่นี้
ใช่ครับ
คือจะไปปรับแต่งค่าอะไรก็ตาม คือถ้าเจออาการลักษณะแบบนี้ก็ ก็หยุดที่จะเพิ่มแรงดันไฟเพราะเพิ่ม
ใช่ครับก็พยายามอย่าฝืนมากนะครับบางทีเหมือนกับบางทีอาจจะเป็นเพราะ
อย่าฝืนมาก
เกาไม่ถูกจุดอย่างที่พี่ว่านะครับ
อ่าใช่ฮะเกาไม่ถูกที่คันนะครับ เราอาจจะต้องคือค่อยๆ คือถ้าเพิ่มแรงแรงดันไฟเนี่ยถึง คือถ้าเป็นแบบหม้อน้ำเนี่ย
ครับ
ไม่ควรจะเกิน หนึ่งจุดห้า ห้าห้า
ถ้าเอา standard เอาแบบทั่วไปพื้นฐานที่เขาแนะนำแนะนำกันที่เราอ่านเจอตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับก็คืออยู่ประมาณนี้ครับ
ครับครับ
หนึ่งจุดห้าห้า ไม่ควรเกินแล้วเพราะสูงกว่านี้คือถือว่าค่อนข้างอันตรายกับระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วครับ
คือ ถ้าหนึ่ง หนึ่งจุดหกเนี่ยควรจะเป็นแบบ แอล เอ็น แบบว่าสบายๆอืม
เป็นแบบอาจจะเย็นกว่านี้มากๆก็ยังได้อยู่ถ้าสมมติว่าอุณหภูมิห้อง ยี่สิบ นะครับ ซี พี ยู ก็อาจจะเย็นลงไปได้อีกเยอะนะครับหรือคนที่มีหม้อน้ำที่
ใหญ่กว่านี้อ๋อครับ
ใหญ่โตกว่านี้พัดลมแรงกว่านี้ อุปกรณ์ที่ดีกว่านี้นะครับหรือบางคนบางครั้ง ซี พี ยู บางตัว ห้าจุดหนึ่ง อาจจะผ่านง่ายๆกว่านี้ด้วยซ้ำไปไฟอาจจะน้อยกว่านี้นะครับ
อื ม อันนี้คือเราจะได้เจอปัญหากันนะเพราะว่าเราเราก็ปรับแต่งกันหลายจุดมาก
ครับผม
แล้วก็เราเราเราไปไม่ถึงไปไม่ได้นะครับ
ถ้า ยังอยากจะดูหรือว่าอยากจะเป็นเอาแบบอีก step หนึ่งลองดูว่า
ฮะ
สุดๆเท่าที่บูตหรือว่าเอาที่พอทำได้ขำๆนะครับเช่น ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ มันจะทำได้หรือเปล่า
ถ้าเอาแค่บูทใช่ไหม
เอาแค่บูต
ไม่ต้องมา run Cinebench
ใช่ครับเอาแค่ SuperPi ก็ได้มาดูว่า ซี พี ยู ตัวนี้มีความสามารถแบบสุดๆแบบเค้นเค้น
เคสออกมาอ่าผมว่า
ครับ
ใช้ ซี พี ยู bus เอาเท่าเดิมเมื่อกี้เลย
สองร้อย
แล้วก็คือให้มันเข้า
นะครับ
Windows ได้ แล้วก็ผมอยากจะดูว่าอ่า run SuperPi ผ่านไหม
ครับผมผมลองบูตที่ ห้าจุดสอง
ฮะ
นะครับแล้วก็ใช้ไฟตรงนี้แหละ นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับไฟนอตบิต หนึ่งจุดสามห้า
ครับ
โอเคนะครับ จะถึง Windows หรือเปล่ามาดูกันนะครับนี่เราบูตที่ ห้าจุดสอง นะครับ
ห้าจุดสอง บูต Windows เข้าไม่เข้านะฮะแต่ยังไม่รัน
ใช่ครับ
Cinebench
เอาแค่ SuperPi ผ่านก็ยิ้มแล้วครับ ห้าจุดสอง นะครับ
ห้าจุดสอง นะครับ จาก สามจุดหก นะครับ
สามจุดหก ขึ้นมา
ขึ้นไปขนาดนี้ กับชุดระบายความร้อนแบบนี้นะฮะ แต่ดูเขาจะนิ่งๆ
ดูอาการแล้วนิ่งๆนะครับ
คงไม่น่าจะ ไม่น่าจะไหวแล้วละครับคุณผู้ชม
ครับผม
เอาละครับ วันนี้ผมเชื่อว่านะครับ ทั้งหมดเลยที่เรานำเสนอมานะฮะตั้งแต่ ช่วงแรกๆมาเลยนะครับ กับการที่เราจะมา Overclock AMD เนี่ยฮะข้อคำนึงข้อควรคำนึงถึงอะไรบ้างอะไรบ้างรายละเอียดต่างๆ
ใช่ครับ
ทุกท่านเนี่ยก็คงจะได้รับทราบไม่มากก็น้อย
ครับผมก็อาจจะเป็นประโยชน์มากขึ้นหรือว่าคนที่เริ่มต้นก็อาจจะได้รู้อะไรเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับอย่างน้อย
ก็คง ครับ อย่างน้อยมันก็มีอะไรอ้างอิง อ้างอิงว่าเออมันประมาณนี้ประมาณนี้ตรงไหนถึงจุดอันตราย เราจะปรับแต่งตรงไหนถ้าไปไม่ได้ปรับแต่งตรงนี้ค่อยๆค่อยๆแตะ
ใช่ครับ เอาเป็นแนวทางใช่ไหมครับ
เป็นแนวทาง ครับวันนี้ก็ หวังว่าทุกๆท่านก็คงได้รับความรู้กันพอสมควรกับพวกเราชาว Overclock Zone กับคุณซอนนะครับ ผมปูพันหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมวันนี้เราต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ